แล้ว
แล้ว
จบจบแล้ว
แค่อียูฟ่าโดนกูด่าพังเลยโดนกูด่าอีโง่อีตัวไรประโยชน์แค่กดเคสแค่นี้ยังทำไม่ได้อะ
โอ้ย
สามสี่สี่
โอ้ย
แตกไอ้สัตว์รถแตกรถแตกไอ้เหี้ยรถแตก
กูแถมกูแถมเคสกูอีกเคสนึง
ไปเลยร้อยห้า
ไม่
เออ
เดี๋ยวกูแถมอีกเดี๋ยวกูแถมอีก
เคสผมร้อยห้าไปเลยนะไปเลยนะไปเลยนะ
ยังไม่ต้องชุบนะมึงไม่ต้องชุบนะยังไม่ต้องชุบนะรอสภาประกาศนะ
ไปสภาดีกว่า
ไม่น่ามาเลยวันนี้กูกะจะไม่มาเลยทำได้หมด
แถมแถมโอ้ยแถม
เห็นพวกมึงโดนกันกูนึกว่าจะจบ
ชุบเลยไหมเนี่ยชุบเลยไหม
แถมเยอะเกิน
กูคิดว่าพวกมึงน่าจะโดนแล้วก็แพ้ยาวแล้วก็น่าจะไม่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 มาแล้ว
ทิ้งมันไกล
แต่ผมว่าถ้า เค โอ ดี มีปืนใหม่
กูขอเตะหน้า
ขึ้นมาหน่อยนะบอสปืนยิงไกลยิงไวอ่ะ
โอ้ไม่ต้องไม่ต้องมีอะไรเลยจริงๆมันอีกนิดเดียวจริงๆไหมดีนะ
ไม่ปืนสี่มันเยอะมากเลยนะบอส เค โอ ดี ตอนนี้ใช่ เอ็ม พี เค ศูนย์สี่เนี่ยผมงงจัดเลย
เพื่อนยังกดเคสอยู่เลย
ของนำแท้ๆไอ้เหี้ยเล่นโง่
มันบอกเอาต่อนะ
ชุบได้หรอ
อาแฟนมึงมาถ่ายรูป
แสดงว่าถ้าของเยอะกว่าก็เรียบร้อย
ตัวอะไรอ่ะผมว่าน่าจะโดนแล้วมันเล่นปืนกันเยอะด้วยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูโดน
ชุบไปเลยไม่เป็นไร
ไอเทลสั่งแผนโง่ด้วย
มันไม่ชุบเพื่อนอะไรนี่มันปล่อยหายไป
มันเถอะไอ้เหี้ยมึง
สู้บอสตีกูไม่ได้ไงอ่ะ แบทแบทแบทอยู่นั่นน่ะ
โอ้ยเหี้ย
โดนเฮียอะไรนิดอะไรหน่อยเรียกช่วยเชียว ไอเฮียรั่ว
เดี๋ยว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 กูจะมายืนดูดบุหรี่นะสภาเลยเหี้ย
อ่ะดิมึงมามึงมาดูกูก่อนไอสัตว์กูมาแล้ว
ใครว่ามารับกูป่ะแถวโฮมโปรอ่ะ
อยากเตะปาก
อะไรนะตัวดีเนี่ย
อยากเตะปากคน
เอฟสิบมันกดได้ป่าวะ
เตะปากคนมา อยากเตะปากคนมา อยากเตะปากคน
ก็ได้ก็ได้เซาซีจัง
แหมถ้าถ้าถ้าเกิดสกอร์มันไม่ได้
มีใครแถวนี้เตะปากไหมว่า
พี่แทงผมไหมนาโนผมหายเนี่ยพี่
น่าจะไปรุ่นอ่ะร้อยห้าสิบ
เอาเว้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้คุยข้อผิดพลาดกันเว้ยวันนี้ไม่น่าทันแล้ววันนี้พักผ่อนกันพรุ่งนี้มา
สวยพี่สวยพักพักพักสวย
ไอ้โหลไอ้ธนาคารกับไอ้ดอก
พักเว้ยพักเว้ยพักเว้ยพี่ตีบอกพักเว้ย
ครึ่งธนาคารนะสี่ทุ่มครึ่งธนาคาร
พักเว้ยเฮียพักเว้ย
ครับปากครับพี่ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
เก็บครับพี่อย่าปล่อยผมเลยพี่
ไม่มาเลย
ผมพี่อย่าปล่อย
เล่นในดอกสี่ทุ่มก่อนกับธนาคารก่อนเราค่อยพักแล้วพรุ่งนี้มาคุยกัน
ไม่เอาครับพี่โอ้
ฮัลโหลเขาบอกแก๊งเฮียนี่ทีครับเบื่อพวกแก๊งขี้ร้อง
น้องกูจะมารับตังค์ไอ้เหี้ย
เรื่องไอ้นี่นะพี่ที่นั่นที่ผมบอกไปแล้วใบแดงอ่ะ
เก่งมาก
เอ้ยชมแก้เขินทำไมอ่ะชมแก้เขินทำไมอ่ะชมแก้เขินทำไมอ่ะเราอ่ะชมแก้เขินทำไมอ่ะ
แก้เขินโอ้ยแก้มแดงหมดแล้วเพื่อนแก้มแดงหมดแล้ว
พอแล้ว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 
เก่งมาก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 
ชมแก้เขิน
เพื่อน เอฟ สิบ หน่อย เอฟ สิบ หน่อย
อาสามห้าหรือว่ากระดาษ
โหล เอฟ สิบ หน่อยเพื่อน
เป็นกระจอกกันครับ
อ๋อปรับรถเองไม่ได้ครับโทษทีครับ
เหมาะสมแล้วเนาะที่เป็นของ lk อ่ะคิดสิ
แล้วครับ
คิดสิ
แก๊งอันดับสอง
คิดสิ
เก่งมากครับ
อุ้มก็โหดอาวุธก็โหดปืนก็โหดสุดยอดครับ
นี่เอาต่อเลยไหมนี่มาแซะนี่เอา สล็อตปกตินี่เอา
พี่ชัก
ไม่ไม่เอา
ทำทำไมรถพี่รีแมปกว่าทำไมรถพี่กากกว่า
ไม่เป็นไรพี่เป็นรองให้อยู่แล้วเสมอ
เอาเราพอก่อน
เอ็ม เค โหดว่ะเพื่อน
แต่พี่พี่จะโดนเอาเปรียบหรือเปล่าพี่
ไม่เป็นไรหรอก
ด่าว่าหมาพ่อมึงเด็กไอ้ขยะอะไรสักอย่าง
ไม่ได้ด่าใครเลยตรงปั๊มผมไม่ได้บัฟใครเลยมึงแค่พูดมึงแพ้กูแล้วแค่นี้ทั้งทั้ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ใส่ลายน้องทำไมอ่ะ
พี่ได้ยินอย่างนั้นจริง
เอออย่านัวอย่านัวอย่านัวเอ้ยชนะ
ไอ้แบ็คมันพูดไม่ด่ามั้งทีนี้กูบอก
โหขาดเก้าเคสหน่อยเดียว
เรื่องรถจริงนะพี่ชัก ไอ้นี่นะ
กูไม่น่าเล่นปืนเลยวะอยากเห็นพวกมึงแบบไม่มีรอยยิ้มว่ะ
ไม่มี
อะไรสักอย่างนี่แหละ
ผมเพิ่งด่ามันไปเมื่อวาน
น่าจะปล่อยพวกมึงแพ้ไปเนาะเว้ย
อ่ะพร้อมยังครับเคดี
แต่วันนั้นพี่พี่เล่นไม้กันละ
ปากสี
นั้นพี่เล่นไม้โหดจัดเลยตรงนั้นอ่ะผมดูพี่อยู่อ่ะ
ดูจอนะ
เก่งมากครับเก่งมากครับเด็กๆเก่งมากครับเก่งเด็ก
เย็นเพื่อน
มาแต่งมาแต่งมาตุ้ง
ๆเก่งมากครับเด็ก
อะไรมาแล้วนี่มา อ่าโอเคครับโอนเงินให้ MKK ก่อนครับ
หนึ่งสี่
เท่าไหร่นะครับเท่าไหร่นะ
สามครับ
ไม่ทุกคนฟังนะเลิกแซะเขาได้แล้วนะจบแล้วนะลี่
เลข
อะไรนะครับเฮีย
ห้าเดี๋ยวเอาแต่กูไง
ไม่ต้องไปแซะอะไรแล้วถ้ามันแซะก็ค่อยว่า
ไอดีแล้วนะครับ
หนึ่งสี่แปดสามครับ
เอาเงินให้กีวี่มาห้า M เลยเดี๋ยวเอาได้
แต่เล่นกับมันกูรู้สึกมันจัด
เอ็มใช่ไหมครับ
อะไรนะพี่ก๊อฟ
เออมันจัดลองแพ้ดิเวน
เลยนะ
นั่งงอมแก๊งแตกออกแก๊งกันนั่นน่ะ เฮีย
เดี๋ยวพี่โอนเองเลขเลขเลยนะ
เข้าไหมครับเฮีย
หนึ่งหนึ่งสี่แปดสามเหรอ
เข้าแล้วครับเข้าแล้วครับพี่ครับ
หนึ่งสี่แปดสามเหรอ
กูแบนพวกสั่งก่อนนะ
อ่าเอาไปห้า M
โอนให้แล้วครับ
เอาเอากูเอาคืนมา ดึงคืนแป๊บ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวขอเคลียร์เรื่อง story ก่อน story มีอะไรติดใจไหมครับเคลียร์
ไม่แน่ใจว่าเรื่องใบเรื่องด่าพ่อกันนี่อะไรยังไงก็เคลียร์กันเลยนะ
เคลียร์กันเลยครับเคลียร์ตรงนี้เคลียร์ตรงนี้เลย
เคลียร์เคลียร์กันเลยเคลียร์กันนะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
สำหรับผมผมไม่ไม่เป็นไรเลยเฮียไม่เป็นไร
ไม่ไม่ไม่เอาไม่เอาไม่เอาผิดผิดก็ต้องโดนเอาฝั่งฝั่งฝั่งพี่ใครด่าอ่ะฝั่งเขาไทยทำอะไรบ้างเอา
แจ้งแจ้งใบตัวเองไปแล้วพี่
แจ้งใบตัวเองแล้วครับ
แล้วเขาทำอะไรบ้าง
ได้เลยครับ
ติดตมครับ
ไม่ต่อมอพี่เคลียร์แล้วครับเอาเรื่องอื่น
อ่า
แล้วเราเราเราอยากเป็นศพด่านี่โดนอะไรไหมครับ
เราไปให้เขาพูดเอง
โอ้ยเรื่องเล็กน้อยพี่เนยไม่เป็นไร
พอแล้วไม่มีอะไร
พอแล้วไม่มี
ไม่มีนะ
ไม่มีไม่มีก็ไม่มี
อ่าไม่มีแล้วไม่มีอะไรเนาะเคลียร์เนาะ
เคลียร์เคลียร์
โอเคครับเดี๋ยว story ก็รับของกันได้เลยใครอยู่ต่ออันนี้ก่อนไปครับพี่ขอถาม feedback หน่อยกับเรื่องวงวงแดงเป็นไงมั่งใน story มาเอาฝั่ง เคดีก่อนได้ครับพี่ขอ feedback ฝั่งเราก่อน เอาขอเอาบอกแบบความรู้สึกเราเลยนะ ว่ามันเป็นยังไงมั่ง
เจไปไหนวะ
ใคร
พี่โกพูดหน่อยเรื่องวงแดง
เออมาขอพี่ขอแชร์หน่อยขอแชร์หน่อย
พี่ไม่ค่อยได้ไม่ได้วาง
ไม่มีอะไรมั้งเจ
วงแดงไม่มีอะไร
ไม่ไม่ถึงว่าไม่ถึงว่าแบบความรู้สึกความรู้สึกเราแบบมันมันแบบมันมันเฮี้ยไปไหมมัน
ไม่คุยแล้วคุยแล้วไม่เป็นไร
ไม่ไม่ครับ
ไม่ครับไม่ไม่ก็แต่อยากให้ลดวงลดระยะอีก
ขนาดอ่ะลดขนาดอีกหน่อย
อ่าใช่ใช่ถ้าเรื่องถ้าเรื่องระยะ
รูปแบบรูปแบบก็ถือว่าแปลกใหม่ดี
ใช่ครับมันแค่ยังกว้างเกินไปครับกว้าง
ใช่ครับ
โอเคเอาฝั่ง MKK ครับขอ feedback วงแดงหน่อยมีประโยชน์ไปเถอะแค่ไกด์พูดกับทรงแล้ว
จากที่แบบวางหน้าโรงพยาบาลนะ
มาแล้วนะมานะ
อ่าต่อต่อขอฟังขอฟังขอฟัง
วางนะ
อ่าต่อต่อ
ก็คือว่า
คือไม่รู้แหละพูดไปเรื่อย
ไม่คือว่ากูเป็นคนวางก็คือว่ากูวางเนี่ย มันก็เหมือนทำเป็นบ้านของตัวเองเลยนะ
เออ
อ่าแล้ววงวงแดงอ่ะมันก็มันก็ไม่ได้ไปดูไฟสุดท้ายอ่ะมันก็ไม่ได้ครอบหมดนะตรงนั้น
เออ
ถ้าเอาเข้าวงแดงไม่ได้ก็ก็เหมือนวางวงแดงฆ่าตัวเองอ่ะวางให้เขายิงก็มีก็มีข้อเสียเหมือนกัน
โอเคพี่รับ feedback ไว้แล้วเดี๋ยวพี่ขอไป
โอเคสรุปไม่ไม่ได้ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยพี่ไปไปยังไง
ยังไงยังไงอ่ะไออเล็กโนมันนี่อยู่ต่อให้เหลือยังไงเลยครับ
ครับผม ครับผมขอบคุณ
ให้ใครครับเพลดี
เฮียมากนะครับผม
ถ้าน้องพี่ทำอะไรพลาดพี่ sorry นะ
เรื่องลูตาขอโทษด้วยนะครับ
โปรเทคเคลดีวันนะ
ผมพูดอะไรไปไม่ดีก็ขอโทษด้วยนะครับ
sorry sorry นะ
ขอโทษครับ
เคลดี
เอาเอารถเอารถกูคืนมาดิหรอ
ฮัลโหลครับหลุด
เอารถมาคืนพี่ช้างพี่เจ็ด
สุดๆแล้ว
อยู่กับไอ้นี่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สนุกครับ
ไม่เป็นไร
พี่
กับพวกไดมอนด์เฮด
พี่ช้างไอ้รถพี่เราเป็นตัวนะผมขอเคลียร์ของ
พี่
ฮัลโหลครับพี่เกลดีครับถ้าผมพูดอะไรไม่ดีขอโทษด้วยนะครับพี่
พี่โฟพี่โฟพี่โฟ
กินเล่นกับพวกไอ้บอลบ้างไงพี่ไม่เล่นแล้ว
ผมผมขอโทษแทน
พี่โฟ
ผู้หญิง
ขอสิบแปดเอารถ
ขอโทษเคดีทุกคนนะครับขอโทษครับ
เอารถไงไม่เป็นไรครับขอบคุณ MKK มากครับผมสนุกมากครับ
โหลครับสภาเอาถอดสูตรให้ผมทีครับสูตรนี้มัน
ไม่ไม่เป็นไร
พวกขี้เก๊กมันเยอะครับ
ไม่เป็นไรครับบอสเลน
หนึ่งสี่แปดสาม
สิบแปดพี่สิบแปด
ตอนห่อด่าเต็มระบบเลยฝากขอโทษนะ
หนึ่งสี่แปดสาม
ไม่เป็นไรใช่ไหม
โหลครับสภาจัดการสล็อตพิเศษหน่อยครับหรอ
หนึ่งสี่แปดสาม
ผมต้องกลับแก๊งไหนนะผมลืมละ
โอเคครับกลับโอเคครับ
มึงเลิก
มารับกลับบ้านแล้วครับมารับกลับบ้านครับรับกลับบ้านแล้วครับคุณชักนมกับคุณหมูเชียรครับ
ว่าควรโอ้โหพร้อมพร้อมเล่น airdrop เลยบอสคุณลั่นอ่ะ
อะไรกูจะไปอยู่เสียไม่ได้มึงเอ๋ออะไรเนาะ
พี่ลินพี่ลินสล็อตพิเศษ
ครับกลับแกงครับ
กูไปไก่หมูอยู่เสียไม่ได้
เล่นเล่นลี่นะบอสเดี๋ยวมีเล่นลี่ต่อ
งั้นงั้นกลับมา lk เสียตลอดหน่อยครับ lk เสียตลอดครับพี่
เรียบร้อยยังครับสภา
เดมอน
ไม่ใช่ได้เฮียใส่ได้เฮียได้
มันมัน
เหมือนอะไรมากเลยเนี่ยควายเลย
คืออะไรพี่พี่ตีกันร้อนเหรอ
ไม่รู้มันเอามาให้กูใส่
เอาเอายาให้พี่เขาหน่อยดิ
พี่ตีพี่ตีผมขอถ่ายรูปพี่ลงทวิตหน่อย
ไอ้เหี้ยไม่เมื่อกี้นี้มึงลั่นไหมไอ้เชียนไปท้ายอ่ะ
ก็ตีหัวเพื่อนไปหลายหัว
หน่อยครับพี่ตี
หลายหัวหัวเพื่อนอ่ะ
ไอ้ชักได้เล่นไอ้ชักเล่นปืนเนาะ
ไม่ได้ลงเลยเฮียเล่นปืนอย่างเดียว
กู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 ไม่ได้ดูเลยกูไปนั่งดูดีกว่า
พี่
ไปนั่งดูก่อน
พี่ชักเวลาเล่น MKK ทำไมดูเล่นดีกว่าตอนเล่น LK พี่ไม่เล่นยิงปืนอย่างเดียวเลยพี่ไม่ค่อยลงไฟเลยพี่
อะไรวะ
เมมให้เลยพี่เมมให้ MKK หรอ
กูบอกแล้วว่าถ้ามึงจับปืนยังไงกูก็ชนะไอ้เหี้ยรู้อยู่ว่า
เดี๋ยวเล่น เลย
ไอดีอะไร
พี่ชักเปล่า
หนึ่ง
แล้วผมว่าผมยังไม่ได้
ไอ้นายไอ้นายเอากุญแจรถเสียไปดิ
มึงอ่ะไอ้เหี้ยนักรบงบประหยัด
แปดหนึ่งเก้าแปดหนึ่ง
ยังไม่ได้ให้ใครสักคนเลย
รถรถใช่ไหมพี่
แต่ก็แต่ก็ขอบขอบคุณมาก
เลขอะไรเลขอะไร
บอสเลขอะไรครับบอส
มันทะเบียนอะไรพี่พี่รู้ไหม
หนึ่งห้าสี่สอง
เพชรดี้อะไรปะ
เกะพวกเฮียนี่ไม่เสียของเยอะชิบหาย
หนึ่งห้าสี่สองจริงนะพี่ตีไม่เสียของเยอะมากเลยครับพี่
เออเฮียไม่
แล้วเราไอดีอะไร
เฟอร์
เก้า
เออหนีเลยบอสดูดิ
ศูนย์หนึ่งมาก
กลับมาแล้วให้เรียกทิปเรียกเลยไหมที่มึงคุยไว้
หมูแชร์ไอดีอะไร
คุยอะไรพี่ก๊อฟรั่วอะไรพี่ก๊อฟ
ไอ ดีสี่เก้าหนึ่งครับ
อ๋อที่บัมบัมเพนพี่ชากับบัมเพน
เฮ้ยน่าสนใจนะ
แปดหนึ่งเก้าแปดหนึ่ง
อ่ะชักกูพูดถูกป่ะโอเคกับเอ็กต้องเอากันป่ะ
น่าสนใจนะพี่
ไม่ไม่
พี่นายพี่นายพี่นาย
เรียกเรียกให้หน่อยได้ไหมครับ
ได้
อะไร
เฮ้ยอย่าเพิ่งพี่อย่าเพิ่งพี่
โอเคเขาบอก
อย่าเพิ่งพี่
ไม่เดี๋ยวพี่คนมีสิบคนเองในวอลเดี๋ยวพี่
ชักชักอันนี้อันนี้คุยกันกูอยากเห็นจริงว่าว่ามันมันเออมันได้ลุ้นดิ่งนะเว้ย
มันไม่ต้องลุ้นหรอกพี่โดนอยู่แล้วตอนนี้แก๊งผมกากตอนเนี้ย
ไอ้เหี้ยถ้ามึงไม่มึงก็เล่นกับเด็กๆเหรอดับเบิลเฮดอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยแกก็จะแตกดูหัวมันยืนใส่หัวฟ้าอยู่น่ะ
ก็รู้อยู่พี่
เออมันต้องเล่นกับแก๊งใหญ่ๆด้วยกันแล้ววัดเบรกเด็กไม่สนุกหรอก
เสร็จยังวะโง่
บอสได้ยังบอสได้ยังผมได้ละ
ดูยังไงวะ
บัตรแก๊งบอสลองดูข้างล่างเลื่อนในกระเป๋าข้างล่างเลยล่างสุดเลย
พวกกุญแจแก๊งใช่ไหม
อ่ะนั่นแหละมีแล้วปะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเบ
ครับครับพี่
มันจะมาเป็นหนึ่งยังไงถ้ามันไม่บัฟ
ไม่เอาพี่ก๊อฟไม่เอา
กูแจ้งเขาไปแล้วเขาไม่แก้เลยไหนอ่ะ
ไม่ไป
มันก็ไปตามเขาใหม่สินะ
ไม่เอาพี่ก๊อฟไม่ไปไม่ไป
เอางี้เอางี้ถ้ากูเข้าวอปุ๊บถ้าเข้าวอปั๊บแล้วไม่ถึงสามสิบ
ตี
กูเรียกทีมเด็กเลยกูเรียกทีมเด็กมาเล่นเลย
สวย
ถ้าเข้าวอแล้วไม่ถึงสามสิบนะ
เติมไฟหน่อยบอสเข้าเรียก
ไม่ไม่ไม่ฟัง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 คือคือตอนนี้คนไปเป็นตำรวจเยอะ
ตำรวจตำรวจกูมีกูมีรายชื่อหมดมี
มีบ๊อบบี้เออก็ห้าคนแล้ว
อ่าต้องยี่ห้านะในบอกกูเข้าไปต้องยี่ห้า
ไม่ฟังฟังฟังแล้วก็คือผมมาบอกน้องๆบอกว่าพักเพราะมันมาเล่นก็เสียของกันเปล่าให้มันฟาร์มของการที่แต่ในวอลก็มีก็มีอยู่แต่ผมให้มันพักกันหลายวันเดี๋ยวก็พรุ่งนี้กลับมาเล่นแล้ว
พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้
พรุ่งนี้พรุ่งนี้กลับมาเล่นก็พวกพี่ไม่อยู่กันมันไปเล่นก็เสียของเฟียโดนที่ไปกระทืบดีของเต็มสล็อตลองมีน้อยเลยให้พักการพี่ ที่จะให้น้องๆไปโดนกระทืบฟรีหรอ
งั้นพรุ่งนี้ลั่นนะโอเคไหมพรุ่งนี้นะพี่เล็ก
ไอ้ก๊อฟเป็นไรอ่ะไม่ตีเว้ยเป็นไรไม่ตี
ก็ฉันจะตีก็เดี๋ยวกูคุยกับบอส
แกไม่ตี
ตีมันบอกสนใจ
แกไม่ตี
เฮ้ยเราไปตีกันทำไมน่ะไอ้เหี้ย
เออจะตีกันเรื่องอะไรพี่ก๊อฟ
ไม่ไม่ถึงข้างหน้านู่นไม่ถึงข้างหน้านู่น
เออ
นู่นเขาใส่เขาวัดเดียวกันอยู่น่ะอืมดีไม่ดีจบคนไม่จบว่ะยังใส่กันต่อข้างนอกไอ้เหี้ยรั่วเลย